โหครับวันนี้ครับรถค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นวันเสาร์แห่งชาติใช่ไหมวันนี้เมื่อวานนี้วันศุกร์วันนี้วันเสาร์นะครับตอนนี้ลานจอดรถเราเต็มโอ้ดูครับไม่หวาดไม่ไหวนะครับบางส่วนเขาลูกค้าเทยออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูข้างในกันนะครับว่าโปรโมชั่นบุฟเฟ่อุดรแจ่วฮ้อน
Okay.
เก้าสิบเก้า บาทว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับวันนี้วันนี้โปรดิวเซอร์เราเป็นผู้จัดการร้านนะครับถ่ายให้เรานะครับครับดูด้านในนะครับวันนี้บรรยากาศด้านในนะครับแล้วก็พี่เดียดูหันดูรถนะครับตอนนี้รถที่จอดรถนะครับเต็มหมดแล้วนะครับลูกค้าท่านใดเนี่ยมาช้าเนี่ยอดเลยนะครับบอกเลยเต็มคาราเบลเลยวันนี้ครับบางส่วนนะครับจอดเต็มหน้าร้านเลยครับนี่ครับป้ายโปรโมชั่นเราโปรโมชั่นต้อนรับซัมเมอร์นะครับบุฟเฟ่ท่านละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ครับบรรยากาศเราสดๆเลยครับตอนนี้ก็ทำการสไลด์หมูอยู่นะครับเด็กๆก็เต็มที่กันทุกคนนะครับวันนี้วันนี้ใครรับผิดชอบเสิร์ฟออโต้เหรอออโต้ลูกพ่อนะครับวันนี้ออโต้ลูกพ่อโต้สู้ไหมวันนี้ก็เต็มไหมวันนี้เต็มไหมเต็มคาราเบลเลยครับ อ่าวันนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศในร้านนะครับลูกค้าออกไปแล้วบางส่วนนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมช่องเฮียป้างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่า นี่ครับนี่แจ่วฮ้อนนะครับชาวต่างชาติก็กินได้นะครับเห็นไหม
Okay.
ครับเนี่ย เป็นชาวชาวต่างชาตินะครับแซ่บแจ่วฮ้อนนะครับนี่มาวันนี้มากี่ที่ครับ one two three four five six seven eight nine ten sit down sit down ได้แล้ว อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
พูดไทยได้
เอาอร่อยไหม
เอาอร่อยไหม
แซ่บไหมครับชาวต่างชาตินะครับเขาบอกว่าแซ่บหลายนะครับข้าวประจำเลยนะครับนี่ประจำการที่อุดรธานีนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับครับผมหล่อมากนะครับสาวๆผู้ใดมาเมื่อนี้พอเห็นฝรั่งเลยเสียใจน้ำยั่วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านหมูกระทะกันบ้างนะครับนี่ครับน้องๆพนักงานนะครับรอ standby ทุกคนนะครับนี่ครับพร้อมเสิร์ฟทุกคนนะครับอันนี้อันนี้บอยล้านวิวนะครับคลิปเดียวร้อยเหรียญมีเขาคนเดียวที่ทำได้นะครับสุดยอดมากอ่ะไปดูบรรยากาศร้านเนื้อย่างกันบ้างลูกค้าท่านใดที่พาครอบครัวมาด้วยนะครับก็จะมีนี่นะครับน้องๆหนูๆนะครับก็จะมีที่เล่นกันนะครับมีม้ามีของหลอกของเล่นเยอะแยะมากมายนะครับอ่าส่วนลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวก็นั่งโซนโซฟาตรงนี้ได้นะครับนี่พี่เดียดูด้วยอ่าโซฟาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูเด็กๆเล่นด้านหลังได้นะครับผม
Okay.
ส่วนร้านเนื้อย่างเรานะครับก็ด้านนี้เลยครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกๆท่านเลยส่วนบุฟเฟ่เรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับนี่ครับกุ้งเราก็เติมเรื่อยๆนะครับอ่าช้าหมดอดนะครับมา ก็เป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับเหมือนเดิมนะครับเราไม่ลดไซส์นะครับ จัดให้ลูกค้าเลยแน่นๆกันเลยนะครับ ใครชอบนะครับก็มาจัดกันได้เลยนะครับที่ร้านเราก็จะมีอยู่สองโซนนะครับซีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นอุดรแจ่วฮ้อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป้างกระทะทองนะครับส่วนอาหารนะครับก็ตามนี้เลยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะครับนี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นหมูต้นตำรับนะครับหมูมาล่าหมูพริกไทยดำหมูเกาหลีหมูหมักงาหมูนุ่มสามชั้นหมักงาเนื้อนุ่มนะครับ ส่วนสามชั้นสันคอนะครับก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับนี่ครับก็จัดกันแบบจุกๆได้เลยนะครับแบบนี้จัดได้เต็มที่เลยครับลูกค้าครับ
Okay.
ตามสบายเลยนะครับครับส่วนไอติมไอติมก็อยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับ มีสี่ห้ารสนะครับแล้วถ้าหมดลูกค้าก็สามารถเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับจัดกันให้จุกเลยนะครับตำหุงก็มีนะครับนี่ครับซูมมาใกล้ลูกค้านี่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  อ่าเป็นไงครับแซ่บตำหุงนี่ต้องกินคู่กับวันนี้ครับไก่ทอดนะครับสูตรเฮียป้างครับแล้วก็มีหยกนะครับข้าวผัดแตงโมมีเยอะแยะมากมายนะครับนี่นี่นี่มาดูนี่ครับมีหอยนี่เด้ขนมจีนเนี่ยขนมจีนขนมจีนเนี่ยใครชอบกินขนมจีนนี่เห็นไหม เนี่ยป้าโถ ครับมีเครื่องนั่นนู่นนี่ก็จัดกันได้เลยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี เฮียป้างทุกๆท่านนะครับดูบรรยากาศรอบๆร้านเลยครับพี่เดียเป็นไงบ้างวันนี้คนค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นวันเสาร์เนี่ยเป็นวัยรุ่นนะครับมาแบบครอบครัว นี่ครับ อันนี้ก็มาแบบนี่ครับมาจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับอันนี้ อันนี้อันนี้กินกินแต่กี่โมงครับนี่กินมามามากันจากไหนครับนี่ มามามาจากไหนครับมาจากไหน
อุดรครับ
อุดรครับใส่เสื้อเหมือนทีมฟุตบอลเลยใช่นักฟุตบอลหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้มือประตูใช่ไหม หน้าแล้ว
ประตูนั้นประตูนั้น
เอามือประตูคนนั้นนะครับ นี่ก็มากันเยอะแยะเลยครับขอบคุณโค้ชขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับน้องๆหนูๆนะน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันหน้ามาขึ้นจอนี้นะครับผมดูไปเดี๋ยวมาดูตัวเองด้วยนะครับไปดูตัวเองด้วยนะครับในช่องเฮียป้างโคตรแซ่บนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับน้องๆนะครับนี่นี่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกร้านกันบ้างครับพี่เดียครับเป็นไงบ้างพนักงานเราหล่อๆทุกคนนะครับร้านเรานี่คัดเฉพาะหน้าตานะครับขี้เหร่เราไม่เอาเราคัดออกนะครับ <laughs> ฝั่งนี้นะครับป้ายเราขึ้นชัดเจนนะครับบุฟเฟ่เราขึ้นชัดเจนมากนะครับป้างกระทะทองบุฟเฟ่รวมเครื่องดื่มเพียงท่านละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทย้ำช่วงนี้จัดโปรโมชั่นรวมกุ้งด้วยนะครับส่วนฝั่งนู้นก็เช่นเคยนะครับป้ายเราก็เป็นโปรโมชั่นนะพี่เดียเนาะ summer ต้อนรับ summer นะครับป้ายขึ้นชัดเจนนะครับตอนนี้ทางร้านก็ยังไม่มีกำหนดนะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากมาซดน้ำร้อนๆนะครับบรรยากาศดีๆทางร้านก็จะมีทั้งหมดสามโซนนะครับ outdoor นะครับแล้วก็โซนในอาคารนะครับแล้วก็ห้องแอร์ห้องแอร์ไม่คิดค่าบริการเพิ่มเช่นเคยมาโคตรแซ่บกันเลยนะครับขอบคุณมากครับ